คุณสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านด้วยนะคะเป็นหนุ่มจีวีชแนลเช่นเคย วันนี้อาจารย์ในเกม One Punch Man The Strongest อยู่นะครับผมขอกราบประทานโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่ผมชอบเขียนว่าเกมไซตามะนะ โอเคงั้น EP นี้ผมจะแก้ให้นะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูด้วยนะ ไม่ใช่ด่าผมแล้วไม่ดู <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะผมเราจะไปสุ่มกันก่อนเลยเป็นอย่างแรก เปิดไม้ก็ได้เขาเป็นไข่ มา10 ทีครับผมไปครับ S S R S S R O S R มาอย่างนี้ไม่มีครับผมหอมนอมาให้เหรอ ฮะฉันรู้เลยว่าใคร สติกเกอร์นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาถึงชื่อว่าสติกเกอร์นะ เถอะไปครับ S S R ผมน่าจะไม่ออกนะเนี่ย อ๋อแค่ไปก่อนได้เปรียบ Golden Ball นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ โอเค พอใช้งานนะ คือ SSR ไปออกเฉย ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็จะมา สุ่ม ให้ดูเป็นก่อนเฉยๆครับผม วันนี้จะมาพากัน เล่นทีมนะครับผมดูคุณสมบัติตอนนี้ต้องปา damage ไปแต่ละตัวดูดิ ถือว่าแข็งแกร่งขึ้นมามากนะครับผมสมาชิกใหม่ของเรา แทนท็อปมาสเตอร์ครับผม มา ตีบอร์ดเป็นอะไรดีอะ คนโจมตีเอาเป็น HP มาแล้วกันนะครับผม เป็น โอเค ได้มาก็ยังดีครับผมป่ะ มาวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดันแรงกัน นะผม ให้ดูทีมที่ผมจะจัดเป็นแนวนี้ครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาแรกนะเพื่อเปิดคีย์ สองจะเป็นอะตอมิกนะครับผม ที่สามก็จะเป็นอะไรนะ ท็อปมาสเตอร์นะครับผม มันไม่อ่านมา โอเคดูหน่อยครับผม90นะ ผมคิดว่าผมไม่ไหวนะจะมาตีกับนายคนนี้เลยแล้วกันนะครับผม ชื่อเขาชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าผมจะไฟ โอเคประมาณ2นะครับผม ไปจะวัดเด็ก อันติไปก่อนนะครับผมติดขี้ ตอมมิดปาดไปอีกทีครับผม แต่ฉันท็อปบัตเตอร์เปิดโล่ คอมโบคอมจอยครับผม แล้วไม่เข้าใจทำไมเขาถึงเอาตัว damage ไปวางไว้ตรงหน้านะ แล้วตัวที่แบบตัวที่แนวเป็นแทนไปวางไว้ข้างหลังนะครับผม โอ้หน้ากากวางมาแล้ว พิกโกโลผมไม่ได้ใช้งานไปเลยนะเนี่ย ปุ้ม โอเค เทิร์นออกมาแทนไม่ใช่แทนท็อปพูดผิด ชื่ออะไรนะพัดเด็ก จะมันเถอะ โอเคท่านท็อปปิดชาทีท่านท็อปไม่ปิด โดนตบหน้าตาย เอ๊ะ สมเพช โอ้ยครับเล่นขึ้นมาอีกหนึ่งครับผม มาผมไปสู้กับคนที่79นะครับผม โอ้ เขาใช้คอใครอ่ะ อ๋อเขาใช้คอหอน มันชื่ออะไรวะหน้ากากหวาน มันไม่ใช่หน้ากากหวานนะมันใช้คอเด็ดด้วยเนี่ย ผมมองไม่เห็นเด็ดได้ไงวะ เอ้าตีไม่ติดขีด เมื่อเราตีไม่ติดขีดโอ้ยมันไม่ยอมแพ้สิ แม่ทำไมฉันถึงตีไม่ติดขีด คอมโบคอมจอยไปแล้วนั่นน่ะ เอีย โอ้ตีไม่ติดขี้เฉย แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยตีไม่ติดขี้เนี่ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยตายเลย โอ้โห ผมว่าผมไหวนะถ้าผมตีติดขี้เราจะมาลองดูอีกสักที ผลนี้ขอให้ดวลดีกว่าเดิมนะครับผมขอให้ตัวละครเด็ดผมตีติดขี้ ทำไมรอบแรกมาตีไม่ติดขี้วะ ปาดมาก่อนโอเคปาดแลนมากนะ เด็กเขาแล้วโดนสะท้อนกลับไปเหมือนกัน เด็ดเราปาดไป รอบนี้ติดขี้นะผม ต้องมีคิดซุ่ม ไปนะผม ติดขี้ครับผมตูมตูม ตูม โต๊ะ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  โต๊ะเป็นหนึ่งทีครับผม ไม่ได้ใช้งาน เนี่ยผม มันเป็นเกมวัดดวงนะผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย โอเคไม่ต้องผมคิดว่าชนะแล้วล่ะ ตีไป เรียบร้อยชัยชนะเป็นของเรา ตอมิดปิดฉากจนสวยงามนะครับผม สวยงาม โอเค ไต่ขึ้นมาจะเป็นการไต่ขึ้นมานะผม มา เราจะไป โอเค ไหนเราจะลองท้าสู้ดูครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้อะไรประสบการณ์ในการ ขึ้นแลนเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมอยากขึ้นแลนมาก อยากได้แลน เย้ ถึงจะให้ตอมบิดตีธรรมดาตีธรรมดาตัวเดียวมันแลนมากกว่านะครับผม แค่ทำมาเตอร์อันติไปเลย โกโรตีธรรมดาครับ ตุ๊บ ไปนะผมไม่ติดขี้เหรอ ถ้าอากาศหวานได้ใช้อันตินี่น่าจะดีกว่านี้ครับผม ต่อไปครับ ติดโล่แทนท็อปนะ ครับผมโอเคนี่ ulti ไปไม่ติดคีนะถ้าที่ผมดู เดี๋ยวไปละอะตอมิกตีธรรมดาไป แทนท็อปปิด ต่อยธรรมดาไปก็พอครับแทนท็อป จับทุ่มไปติดคีนะแต่ว่าไม่มีเพราะว่า skill หมดหรือเปล่าโอเค ติไปนะครับผมแล้วก็ปิดฉากไปได้อย่างสวยงาม โอเค วันนี้จะพาทุกคนมาขึ้น rank Diamond กันนะ ผม rank สูงสุดของเกมนี้ มาเจอเจ้าหน้ากากหวาน ลุย เอาอะไรอะกดผิด โอเค นี้เหรอ ผมจะปรับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาไว้ตัวนี้ส่วนที่ท็อปมาไว้ตัวนี้ โอ้โห ประมาณนี้แหละจะเทียบแบบเดิมๆไม่โอ้ยกดผิดอีกแล้ว ถ้าสู้เรากดที่ตัวมันนะ ผมเป็นคนที่ชอบกดผิดตลอด เกิดมาปุ๊บเด็ดเราตายเลย ตีธรรมดาไปครับ ตบหน้ามาต่อยธรรมดาไปพอนะครับแทน ทุบธรรมดาไปนะผม โอเคหน้ากากฝานผมมีอาวุธ3ดาวนะลืมบอกไปนะครับผม ตบหน้าคืนมาครับผมต่อยไป ตบหน้ามานะผม แลกกันไปครับกลัวอะไรล่ะกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะ ต่อยไปครับ มาจับทุ่มไปหนึ่งทีครับผม ตบหน้าคืนมาครับต่อยไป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  เตรียมตายนะฝั่งนู้นจะตายแล้วเหมือนกัน โอเค ตัวท้องกลับคืนไปครับผม พอติใส่อะไรนะ ติดชื่อต่อยแบบเทนทอมปัดเดียวจอก โอเค เคี้ยวผม เจอไป อ๋อ พูลิพิซเนอร์ได้ข่าวว่าเป็นตัวที่ล้วงหลานแรงมากนะครับผม งั้นผมจะปรับทีแบบนี้นะเอาตัวที่อยู่ข้างหลังมาวางไว้ข้างหน้านะครับผม นี่ไง ผมจะสลับสารพัดติดแบบนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าให้ เจ้าตัว อะไรนะหน้ากากวานนี้ทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะ คือว่า ulti มันจะล้วนทีเดียว ตัวละครผมจะตายหมดเลย โอ้โหแรงจริงแรงจริงแรงจันจริงด้วย ด้วยหมัดหลับภายในหมัดเดียว โอ้โหหลับภายในหมัดเดียว คุณเป็นไซตามะหรือเปล่าครับเนี่ย โหโหดมาก ผมเจอไซตามะ <laughs> ผม โอ้โหโหดเกิน โห เมื่อกี้มันไซตามะชัดๆมีใครเชื่อผมบ้างว่าเขาคือไซตามะ ฮะ โหแบบ คุณจะแลนเฟอร์เออระหันไปไหนวะ ไม่เข้าใจขอตีนี้ก่อนแล้วกัน งงๆครับ สู้แล้วก็งงๆ ทำไมเขาถึงแลนเฟอร์เอ้ยปรับผิด รู้เนาะ หรือว่ามันจะเป็นอะไรหน่อย ไม่นะ เพราะผมแพ้แน่ๆเลย ไม่ได้ใช้งาน อ๋อ โอเค อีกมัน นี่ล้วง ล้วงล้วง แต่ที่เขาอยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะผม เออถ้าแพ้ นะครับผมเลือดไป ไม่ตายยังไม่ตาย ปิดชาร์จมาครับผมโอ้โห พ่ายแพ้ไปอย่างสวยงาม จริงๆ ผมค่อนข้างที่จะงงงวยกับตัวนั้นอยู่นะครับผม คือแบบคุณแข็งแกร่งเกินไปหรือเปล่า นี่นะ ผมว่าผมเปิดผิด โอเค ครับ อยากรู้ว่าทำไมมันถึงแข็งแกร่งขนาดนั้น มันเหมือนไซตามะเลย โอ้โห สู้ไปเลยแล้วกันนะครับผม ทำไมความรู้สึกผมรู้สึกว่าเจอไซตามะวะนั่นน่ะ เออ เนาะ โอเค จบเลยมาดูนี้นะแต่ว่าเด็กเขาเปิดก่อนนะครับผม ตามด้วยโกลเด้นบอลนะครับผม สะท้อนกันไปครับผม โอเค เด็ดดีครับผมอ้าวไม่ติดขี้อิด ทำไมคุณ ถึงทำร้ายผมอย่างนี้ GM เป็นโรคอะไรเนี่ยทำไมผมต้องตีไม่ติดขี้แล้วฝ่ายศัตรูต้องตีติดขี้วะ ไม่เข้าใจครับผม ก็ตามใจผู้พัฒนาเขาไปนะ พัฒนาเขารังแกเราครับผม ไม่สนใจนะ โอเค ผมว่า จะเล่นบอลอันติมาน่าจะตายทันทีไหมเนี่ย อะตอมิกเพิ่งได้ปาดนะผมไปสอนแสนดาเมจ ตัวอันติปิดชาร์จเรียบร้อยครับผมพ่ายแพ้ ที่แพ้เนี่ยไม่ใช่อะไรตีไม่ติดขี้ โอ้โห กำ โอเคหวังว่าวันนี้พวกคุณจะสนุกกันนะครับผม ยังไงซะ ผมจะไปขึ้นแลนด์ทีหลังนะครับผม งั้นคลิปนี้ขอจบแค่เท่านี้แล้วกันนะครับผมบายครับ